สวัสดีเพื่อนๆชาวดาบพิฆาตอสูรด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีในส่วนของกิจกรรมใหม่ตัวอาคาสะนั่นเอง แล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาบอกให้นะว่า เนื่องจากหลังจากที่เราลงเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้ในส่วนของตรงนี้1วันนะครับ1วันละ50โดยเฉลี่ยประมาณนี้ แล้วเราสามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้ทั้งหมดอยู่3วัน เอาง่ายๆเลย ผมสรุปเป็นดังนี้นะครับ อยู่ที่150นั่นเองนะ150ตรงเนี้ยเราเอาไปแลกอะไรดีบ้างนั่นเองนะฮะอย่างแรกเลยผมอยากให้แนะนำนะก็คือในส่วนของอันนี้ครับ แลกไปเลยครับ10อัน คุณไหมครับว่านี้คืออะไรครับ แน่นอนครับถูกหลังจากที่มันจะมีตัวละครใหม่มาเนี่ยที่มันจะให้เราสุ่ม 3,000 เพชรนะครับอันนี้เราสามารถดองได้นะซึ่งถ้าเราเล่นกิจกรรมนี้ครบทั้งหมดประมาณ 7-8 ครั้งก็แล้วแต่ตัวละครสมมุติถ้ามาเป็นอสูร80นะครับแต่ถ้ามาเป็นมนุษย์70เห็นไหมยังไงเราก็สามารถตุนอันนี้ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ไอกิจกรรมนี้มาแล้วผมลองดองและตุนไปแล้วหลังจากตู้อาคาสะมาผมก็ลองเปิดไปแล้ว10อันนะครับหมายความว่ายังไงก็ตุนได้นะแล้วไอกิจกรรมนี้ที่ผมสังเกตคือ1เดือนจะมาอยู่ประมาณ2รอบหมายความว่า1เดือนคุณจะได้อยู่ที่20ครับครบประมาณ4เดือนประมาณเนี้ย 3-4 เดือนเนี่ยคุณจะได้ประมาณ80เอา80นั้นเนี่ยไปสุ่มสำหรับตัวละครที่คุณต้องการอยากจะได้ในอนาคตได้เลยอันนี้คืออย่างแรกนะครับที่ผมอยากจะให้ดองเนาะส่วนอันดับต่อมาที่อยากจะให้นะครับคือในส่วนของอันนี้ครับ ดีเหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มเห็นไหมจะเพิ่มนะครับเลือดถึง70และโจมตีถึง400อันนี้เอ้ยโทษทีฮะเลือด 7,000 นะครับถือว่าเพิ่มเยอะนะกินทีคือบวกเลยอันนี้คือดีมากแล้วมันบวกถาวรไปเลยนะครับคือดีโคตรๆอ่ะอันเนี้ย อันดับต่อมาอันนี้ไม่ดีคือไม่ได้นะอาคาสะครับแต่ว่าเราเล่นเนี่ยไอเหรียญทองตรงนี้เราไม่สามารถดองได้ย้ำก่อนนะดองไม่ได้นะครับแล้วทีเนี้ยยังไงเหรียญก็ไม่ถึงมันเลยเหลือทางเดียวคือถ้าคุณอยากจะได้คือคุณต้องเติมครับเติมยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกเรทให้นะไปที่ในส่วนของแพ็ค แล้วทีเนี้ยคุณเห็นแพ็คไหมเอ่ยราคาอยู่แค่1,000 เดียวเท่านั้นผมมองว่ามันก็ยังประหยัดอยู่ดีส่วนตัวผมมองว่าประหยัดอยู่ดีนะพอเนื่องจากว่าอย่างก่อนหน้านี้อาคาสะ ตู้กิยูมาที่เป็นกิจกรรมแบบนี้ครับก่อนหน้านี้ที่มันเคยมาไปแล้วอ่ะอันนั้นน่ะจำราคากันได้ไหมเรทเท่าไหร่ 4,000 ครับที่คุณจะได้กิยูเสาหลักอ่ะราคาอยู่ 4,000 เลยนะเว้ยชัดเจนป่ะแต่อาคาสะเนี่ย1,000 เดียวได้แล้วนะครับแต่ว่าได้แค่ตัวเดียวนะแล้วทีเนี้ยมันจะมีเศษเหลือซึ่งผมบอกไปแล้วว่าจะได้150บวกกับอันนี้250เป็น400คุณแลกอาคาสะได้เลยเนาะแต่ว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณอีก100 นึงก็แลกอะไรก็เอาที่สะดวกละกันนะครับ